ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการต่อผ้านะครับเพื่อเป็นชิ้นเดียวกัน แบบนี้นะครับเอาทุกชิ้นมาต่อกันให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับก็คือชิ้นที่เราเอาตัดแล้วเป็นตันตัวผ้านี้นะครับ อันนี้คือชิ้นที่หนึ่ง สองนะครับและนี่คือชิ้นที่สามนะครับแต่ก่อนที่จะจะจะตัดเออจะเอามาเชื่อมติดกันนะครับ คือตัดนะครับคือตัดขอบตรงนี้ นะครับ ตัดขอบผ้าตรงนี้นะครับ คือห่างจากขอบ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด เซน นะครับตรงนี้เราจะใช้วิธีสอยแบบสอยซ่อน นะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็พับลงนะครับ เราจะมาเชื่อม ต่อตามแนวเส้นที่เราขีดไว้นะครับ เป็นชั้นๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะซูมเมื่อพอดับกรรมนะครับ เอาวางผ้าไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตัดไว้ก่อนนะครับผ้า นะครับเพื่อเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้เป็นเส้นที่เราขีดไว้ตะกี้นะครับเพื่อห่างจากตรงนี้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เซนนะครับตัดเพื่อขนานไปกับเส้นที่เราขีดไว้นะครับตามแบบนะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ก็จะมาเชื่อมกัน นะครับตัวนี้จะเห็นยากหน่อยแต่เห็นนะครับยังมองเห็นอยู่นะครับจากนั้นเราก็เริ่มเลยนะครับอันนี้ชิ้นที่หนึ่งที่สองแล้วก็สามเก็บอันนี้ไว้ก่อนนะครับเก็บชิ้นนี้ไว้ก่อนนะครับเอาชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองมาต่อกันก่อนนะครับเหมือนกับเฮาแอปตรงนี้เลยครับเฮาก็พับนะครับ พับตามแนวที่เป็นหอยขีดนี่แหละครับ แล้วก็เอามาวาง ท่าพื้นตรงเส้นนะครับ ครับแบบนี้นะครับก็ค่อยไล่ผ้าไปแล้วก็ตึงด้วยเข็มหมุดนะครับ ไปตามเส้นที่เราเราวาดไว้ถึงสองชิ้นนะครับเส้นบนก็พับ พับไปตามนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาพอดีกับเส้นข้างล่างที่ขีดไว้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้จากนั้นนะครับจากนั้นก็ สอยซ่อนนะครับสอยเหมือนกับที่เราสอยซ่อนผ้าตรงนี้แอบผ้าตรงนี้เหมือนกัน นะครับมาจนถึงตรงนี้เลย นะครับ ครับเริ่มเหมือนเดิมนะครับขอดปมนะครับ ขอดปมเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็แทงเข็มนะครับแทงเข็มเข้าใต้ผ้าตรงนี้ระหว่างกลางนี่นะครับ จากนั้นก็แทงสอย นะครับ จุดแบบนี้ นะครับมาจุดสุดที่เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่อันนี้เป็นการต่อผ้า นะครับเป็นการต่อผ้า ชิ้นที่สองนะครับจากนั้นก็เป็นชิ้นที่สามที่จะมาใส่ตรงนี้ นะครับก็ทำวิธีการแบบเดิมนะครับก็คือพับ ขอบไปก่อนนะครับ เอา มุมชนมุมนะครับขอบชนขอบตรงนี้ตรงเส้นที่เราขีดไว้นะครับ แบบนี้นะครับจากนั้นก็ตรึงด้วยเข็มหมุดแบบเดิมนะครับ แบบนี้นะครับพับซ้อนกันไป นะครับ ครับต่อแบบนี้นะครับเชื่อมแบบนี้ นะครับ นะครับจากนั้นก็สอย สอยแบบเดิมสอยซ่อนแบบเดิมนะครับ นะครับต่อเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับต่อไปนะครับชิ้นที่สาม ในชิ้นที่สาม หนึ่ง สอง สามแล้วก็ชิ้นที่สี่นะครับชิ้นที่สี่เนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะเป็นตัวนี้ขึ้นไปมาใจนะครับคือเอากลับด้านนะครับคือกลับด้านแบบนี้เพราะตัวนี้คือเป็นพื้นดินนะครับที่เราจะต้องเอาวางทับ เป็นเนินเป็นเหมือนกับเนินดินนะครับเพื่อมาวางทับตรงนี้ นะครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือเชื่อมต่อกันด้วย กัดเข็มมุดไว้นะครับหัวท้ายก่อนนะครับหัวท้ายก่อนก็ดีนะครับ จะได้มาขยับไปไหนนะครับ นะครับเอากัดหัวตาไว้ก่อนก็ได้นะครับ ผ้าสีดำนี่จะมองยากหน่อยนะครับแต่ว่าก็ขีดก็เห็นนะครับ ก็เห็นค่อนข้างจะจะจะชัดเหมือนกันนะครับ ก็ค่อยค่อยๆไล่ไปนะครับไล่ผ้าไปแบบนี้ ชิ้นชิ้นงานนะครับก็จะงามงามตรงชิ้นตั้งหน้านะครับเพราะฉะนั้นเราจะเราก็คงต้องพิถีพิถันหน่อยเพราะเป็นส่วนที่เราโชว์นะครับ แบบนี้ นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นเนินดินที่จะเห็น ต้นไม้อยู่ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นทีนี้เขากลับด้านนะครับแล้วตัวนี้วางทับจากนั้นก็สอย เหมือนเดิมนะครับสอยแบบนี้เลยร้อยนะครับการต่อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ วาง ทับบนใยนะครับวางบนใยเพื่อจะควิวนะครับเป็นการเย็บควิวให้มันนูนขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือ ขั้นตอนที่ตรงที่เราตกแต่งตรงนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ